เอา มาครับพี่น้องกินข้าวแล้วกันครับ
เดี๋ยวก็ ตายว่ากูร้อนเลยนะ
นี่พี่มีก็ว่าอยู่ตรงนี้เปล่า
ลาบปงลาบปลาเนี่ยกินข้าวด้วยกันครับพี่น้อง ตำบักทั่วกับมี่ครับแซ่บครับผม
ครับ
แจ่มไหม
แล้วมีกลิ่นผักไอ้นั่นเยอะจัง
ครับแซ่บครับ
เอ้ยนั่นแหละของอร่อย
หอมผักกันย่างเนี่ย
อืม แจ่มเลย
ต้มปลาครับพี่น้องอืม
แค่หากินให้หมดวะ
มันกินหมด
เนี่ยมันไม่
ต้มปลาสดๆร้อนๆนะครับ อืม
ไหนต้มแซ่บนี่
แซ่บครับ
ไม่จำไปอะไรทำไมไม่กิน
ชดเลยชด
ข้าวเหนียว
หัวอาจจะยุ่งๆหน่อยวันนี้
จำหน่อยจังหน่อย
เหงื่อออกเหงื่อออกเยอะ
เฮ้ย
เหนื่อยเหนื่อย
ลาบปลาครับ
เปรี้ยวอ่ะต้มแซ่บ ต้มแซ่บมันเปรี้ยวอ่ะ
เออนี่แหละ
เอาตัวเธอก็เปรี้ยวแหละ
ฮะ
แต่พาไปเที่ยวต่างประเทศแล้ว
แซ่บครับ
เครื่องเดือนอะ
ทานบ้านไปเด้
นี่นี่เที่ยวภาพไป
ทานบ้านไปเด้
กินข้าวด้วยกันครับ
เออ
ใช่ป่ะ อยู่แม่งครึ่ง
บ่ได้อยู่ยโสเลยเด้
แม่บอก
เออ
อืม
อยู่วังเจ้าเลยเด้
ไม่เขาเรียกว่าผักอะไรเนี่ยของเดินนะ
ผักกระแยง อืม
นี่หอมเปย์
บอก
หอมเปย์
เราคนสักได้กินไม่ได้
ฮะ
ฮะ
เราคนสักได้กินไม่ได้
กินอะไรไม่ได้
มันเป็นยาแก้
ก้อยปลาครับ
คนสักลายเหมือน
ไม่เกี่ยวแล้วมันไม่ใช่ผักเลยทาน
ที่บ้านเราอ่ะ
อืม
มันมัน
เราล้มขึ้นนะ
อืม
จนลุกขึ้นนะ
นี่เนี่ยนะนี่นะ
ไม่ใช่ตัวนี้ผักเดินเขาเรียกว่า
สดต้มปลาด้วยนะลองพ่อครับ
ผักเลื่อยข้านแล้วพยินหมู
มันไม่ได้เลยข้านเลยเลยข้างมาได้อยู่ในน้ำเป็นต้นหรือ
เออกันเลย
เห็นแล้ว
ยอดครับผม
นั่นแหละ
อย่างนั้นมึงก็กินในนี้ไม่ได้ดิ
มันให้กินได้นี่นี่กูเห็นตรงนี้
ไปโป้น่ะ
มามามา
มันผักเลื้อยคลานเหมือนกันเนี่ย
คนสัก
กินไม่ได้
มากินหมด
ได้เต็มตัวกินนี่ไม่ได้
แซ่บเดี๋ยว
ว่า
ขึ้นเลยเนาะ
มันมีก็
เออสร้างมันเถอะ
แซ่บกว่านี่
เอออย่าไปซื้อโซล่าเชื่อนะ
แล้วเรากินได้ทุกอย่างเลยเหรอ
ต้มทั่วอยู่
ยกขาแบกขาได้
อืม
ได้หมดครับ
ลาบปลา
สุดยอดแล้ว
ฮะ หวานบ่
อืมนั่นนะไอ้มาหวาน
บ่ แสดงว่าเจ้าก็ข่อยกินหวานนี่นี่
บอสมีน้ำตาลลดเลยดิ
บ่
ไม่กินหวาน
เท่าไรน้ำตาลลดเท่าไร
กินเข้มร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งข่อยร้อยเจ็ดห่างกันเจ็ดหนึ่ง
อืม
ปีแล้วร้อยแปด
บ่
ปีก้อนเลยร้อยเท่าไหร่ ปีก้อนเท่าไหร่วะ
สวัสดีครับพี่น้องมาพอกับผมอีกแล้วครับบ่าวหมีพากินพาเที่ยว and fishing พร้อมด้วยเด็กชายรณวิทย์ เด็กชายรณวิทย์สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
อืมมื้อนี้
มือบ่ได้ยก
เฮ็ดหยังครับนี่ โอ้
สีอันนี้ครับ
รณวิทย์ กำลังคั่วปลาอยู่ครับ มื้อนี้สิลาบปลากับปิ้งปลาบ่ครับ
แม่นครับ
อีกเมนูหนึงหยังครับตำบักถั่วบ่ครับ
ตำบักถั่ว
โอ้สุดยอดเลยครับเป็นอิหยังที่เข้ากันมากเลย ตอนนี้หมูกำลังไปอาบน้ำอยู่ครับ อืม ไปตกปลากันกลับมาครับผม ก็เลยจะมาเฮ็ดกินกันเนาะครับ แต่ว่าหมูขอตัวไปอาบน้ำก่อนครับกับเด็กชายโซลาครับน้องไม่ครับผมเดี๋ยวสิตามเขามาว่าท่านว่า เลยมาเฮ็ดถ่าครับ ตอนนี้ก็มี แขกรับเชิญนะครับ
แขกรับเชิญอีกแล้ว
นี่ครับแขกรับเชิญเดี๋ยวจิเป็นคนมาซิมกับเขาครับผมให้มาซิมกับเขาครับ นี่ครับแขกรับเชิญเคยเคยออกมาคลิปหนึ่งแล้วนะครับผู้นี้ <laughs> ครับแต่ตอนนี้ก็รอโดนวิทย์ คั่วปลาเห็นยังมันเรียบร้อยกันผมก็สิไปดังไฟครับ ผมเป็นคนดังครับมื้อนี้ <laughs> ปลานี่ก็ติด ปลาตะ ขี่ตะใส่ตะพุ่งออกนะครับก็จะบังบังแหน่จักหน่อยครับครับเป็นปลา ปลาหนังเนาะครับเนาะ ถ้าเกลือย่างเลยครับ ปลาเก็ดนี่ก็เอาปลาเคียวออกอย่างเดียวแล้วก็ห้อยเกลือย่างเลยครับ รอติดตามครับผม ตอนนี้ โซล่าก็ตามมาสมทบแล้วครับโซล่าสวัสดีครับนะครับ
สวัสดีครับ
อ๋อหมูหมูก็มาแล้วครับผม
ครับ
อืม
มีดไหม
ฮะ
อามาสิ
มีดเนี่ยมีด
เคียงเด็
ยังไงนะ
ค่อยๆอาบไปอาบ
จานหน่อยเคียงใหญ่ดิ
ยังไงบ่อยู่
ลูกหมอเคียงออกไปเนี่ย
อืม ตอนนี้ก็มาสมทบกันครบแล้วครับก็รอติดตามแล้วครับผม รอดูครับผม
เหลือแต่ย่างอย่างเดียว
วันนี้ว่าจะก้อย เอาก้อยมดแดงไหม เอามดแดงไหม
เละมะนาวนี่เอามะนาวมาแล้ว
มะนาวเหรอนึกว่าจะก้อยมดแดงพาไปขี่ไปเอาบ่อปลาเนี่ย
ไม่เอา
อืม
ลำบากเกิน
อืมโอเคครับผม รอติดตามครับผมเดี๋ยว ตอนนี้เขากันนาจิซุกเราไปพลิกเขากัน ครับตอนนี้เชฟหมูก็เริ่มแล่เอาเนื้อปลาแล้วครับผม นี่นะครับผลงาน ไปหามากก็ต้องเฮ็ดกินครับ
ต้องแจก
เหลืองมากแผ่นแห้งที่เดี๋ยวมาซอยมาฝักครับผม
คิวพูดเลย
วันนี้แล้วสองคนนี่แล้วเห็ดปลาข้าวได้
อืมตอนนี้ก็รอติดตามตอน อีกตอนนึงแล้วครับเนาะ ตอนนี้ผักก็เต็มถุงครับมาได้ล่างอยู่ผักกันเลยเดี๋ยวจะให้โซล่าล่างผักก่อน ตอนนี้เด็กชายดลวิทย์ก็ได้ปิ้งปลาแล้วนะครับผม หมดแล้วโอ้ปลามันดีครับพี่น้องผม มันย่อยโปกๆเลยไฟลุกบึ้มๆเลย
ไปใส่มือ
มื่นไปอินเตอร์ครับผม
เอออินเตอร์ อินเตอร์กับแบกเลยอินเตอร์
โอ้ ปลาพริกเนี้ยพริกเนี้ยมันจะใหม่ดิ
พริกปังหันนี่
บ่โอ้สุดยอดครับปิ้งปลาอ่ะเราติดตามรับชมไปพร้อมๆกันครับ ฟังทั้งพี่กะเนาะ
พักอยู่ครับ
เริ่มซอยเริ่มฟักแล้วครับ
ถนัดซ้อยครับ
ครับธนัดซอยครับผู้นี้ครับเบื้องหน้าไว้แล้วครับนี่
ปิ้งไม่ค่อยบันไดครับ
เออปิ้งว่าปันไดครับ
ช่วยใช่
เออ
ธรรมดาเลยเน้น
มักซอยครับสายเขียวครับผม
เน้นๆนะ
อะไรซอยหมดใช่ไหม
เดี๋ยวเนื้อปลามันจะกระเด็นออกเน้นๆเน่จังหน่อย
ครับม้วนๆกันไปครับเดี๋ยวกินข้าวน้ำกันแซ่บๆครับมีตำบักทั่วอีกนะครับเมนูหนึ่ง ตอนนี้พักกระล่างไว้แล้วครับคุณนะเต็มกระมังเลย เด็กไม่มาล่างไงครับนี่โอ้ยโซล่าครับหน้าตาล่อขนาดเลยครับคนนี้ รอติดตามผลงานครับนี่ปลา อันนี้ไว้
ซื้อเคียงซื้อเคียงไว้ไงเนี่ย
เอออันนี้ไว้ถ้าต้มนะครับพี่น้อง นี่หม้อนี่ไว้ถ้าต้ม ว่าหม้อต้มมันคือหน่อยแต่ว่า ต้อง ไปเปลี่ยนเอา ฮะ เอามันหน่อยโหดเลยนะ
หน่อยหมอนี่
หม้อ หม้อนี้มันทอดดิ หม้อนี้มันทอด
หน่อยเนาะมาท่านไอ้ซับซื้อ
ต้องเอาหม้อนั่นเนี่ยต้ม
นี่แหละหม้อนี่
โอ้ยฟังเสียงสับพี่น้องเอ้ย ยอดครับมัน
เออ
เอาแบบสามชาด้วยสามชาสามชาอะไรวะ
สามชาติแนวใดเนาะ
โอเคครับผมติดตามรับชมไปพร้อมๆกันครับ เอามาแล้ว เชฟหน่อยถ่ายเชฟหน่อยนะ
เบิ่งเบิ่งนี่จับไหม
บ่บ่
มันเย็นเย็นเด้เอาคือมัน
มามาจากไหนเนี่ยไม่ไงเนี่ย เฮ้ย ดีเซลมาไงวะเนี่ย มั่วเลยเนี่ย
ดีเซลอย่าออกยูทูบอืม
อยากออกยูทูบตกปลาไปได้จ้าตัว
โทรหาลูกโทรหาพี่ตั้งแต่ตีสาม
หอมแดงเลยไหม
ไม่ได้จักตัวเลย
จ้าตัว
โอ้ยมาสแตกเนี่ย
เพราะมันกันล้ากับเซฟหน่อยกันเลย
นี่เอาเขาอ่ะ
ตอนนี้หั่นหอมอยู่ครับ ส่วนปลานี่ผมไปลวกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่
เงินบ่มี
นี่สละปลานี้
เงินมาดอกหา
ปลานี้ลวกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่น้อง
สามสี่หมื่นกู
เฮ้ยไปไหนกับโครงการคนละครึ่ง
ครัวมึง เฮีย เฮียเลย
โครงการคนละครึ่งครับ
หมูเลยหมื่น
ครึ่ง
ตามจริงตัวเรียนเด็กหมื่น
ฮะ
ตามตัวกันเนี่ย
เก้าพันว่ะ
บ่ตามจริงอ่ะ
ครับถึงเวลาปรุงครับผม เอ้ยลืมอีกอย่างหนึ่ง stop ไปก่อน ข้าวคั่วว่ะ ได้เวลาปรุงแล้ว ใส่ลงไปแล้วพริกป่นเนี่ย
ยินถือมันนี่มันบ่เป็น
บอส
ถือมันนี่ถือ
ถือวัน
เผ็ดๆเลย นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้เออ เผ็ดๆเลยนะครับ ข้าวคั่วลงไปข้าวคั่วแซ่บนี่บ่
มีทำนั่นเยอะมันเบิดเนาะ
บ่ บ่เลยบอกโอ้ยคือว่าตำนี่วะ
ก็ตามนี้มีไม่ได้เนาะ
อืมข้าวคั่วใส่ลงไปครับ
เอามาแม่
ฮะ เอาอย่างอีกเมาเลยไปหาหมู
อันนี้ผง
นัวผมนัว
มากินจนเมาอ่ะไอ้เนี่ยจมอีก
ผงนัวครับผงนัว
เจ้า
ไปหาพวก
ผงวิเศษ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายนะครับเด้อ
เมาใส่ยังอยู่ซื่ออยู่
เมาเร็ว
อืมบ่คืออะไร
ไปซื้อเมียไปแล้ว
ฮะ
โคตรยาวเลย
เอามาเฮ็ดหยัง
ปลาครับ
ปาดสอก
เอามาเฮ็ดหยัง
ปาดคอคนแล้ว
ปลาลงไปจักหน่อยนึง
อืมบ่คือ
น้ำปลาร้าจักหน่อยนึงครับ
เอาอีกบ่เนี่ย
เอายัง
เบียร์เนาะ
ที่กินดูดิ
บ่เดี๋ยวเราเราขาวเลย
เป๊กเข้าไป
มึงเอาข้างไงเนี่ยเท่
ข้นครับผม
เอาอยู่บ่
นี่ ใครวะเนี่ย ยูทูบเบอร์วะเนี่ย
เห็นป่ะเนี่ย
ยูทูบเบอร์
เห็นป่ะ
เห็นเห็น
นี่
เอาอยู่
นั่นนะครับ
เอาเอาซะ ต้องการไปอยู่ของกูคืน เย้
ต้องการคนละครึ่งต้อง
เบียร์ลังหนึ่ง
เบียร์ลังหนึ่ง
อืม
คนละหกขวด
คนละขวดบ่
คนละหกขวด
คนละขวดดิ
คนละขวด
กูละขวดกูละคืนกูละขวด
ฮะ เอากับคนละขวดตัวจะเคิงพอดี
ไปให้เขาไป
โอ้ย
เอ้ยน่ากินเถอะ
หวานกับหมูเลยนี่
เดี๋ยวว่าไปให้เขาเถอะไม่เห็นเลย
เป็นไงบ้างเอาละดีไหม
โอ้ยไม่เห็นแนวใด
โอเค ได้ เห็นชัดประตัด
อะไรตัดตัด
เห็นชัดไง
นะ
ไม่เอาชัดขนาดนี้ก็ได้มา
นี่ทูเปอร์
เอาชิมมึง
อะไรชิม
ใครจะชิม
เดี๋ยวเราไปชิมมึง
ชิมชิมเบิง
คุณยินคุณยิน
ชิมชิมชิม
เขาใส่นิ้วด้วยครับ
เออนิ้วก็นิ้วละ
เฮ้ยคุณยินหล่อวะเนี่ยว่ะ
อืม เป็นไง
แซ่บขี้แตกขี้แหลพรุ่งนี้ไป
ขาด
เป็นไง
ทำงาน
ชิมมึงอีกอ่ะ
ขาดยัง
ชิมยัง
ชิม
ชิมไหมเนี่ย
ชิมรสชิมรส
ชิม
ชิมให้แน่
แซ่บก็เลย
ชิม
มาชิมไหมเนี่ยโอ้เชฟหน่อยไหมเออชิมไหมเนี่ย มันสุกละลาไปล้วนมาแล้ว
เอาแต่ว่าเอารสนี่อ่ะขอให้อีกจังหน่อยเวลาใส่ผักลงไปมันสิพอดี
อืม ขาดยัง
บ่ขาด
บ่ขาด
ขาดอะไร
ใช่ยังอีกจังหน่อย
ขาดคนอยู่ข้างๆ
เอารสนี่แม้แต่ว่าให้มันเพิ่มอีกจังหน่อย
มันเปรี้ยวแล้วมันเปรี้ยวแล้ว ถ้ากินเดี๋ยวเขาเลยขี้แตกอ่ะ
ไม่ แม่นบอก
แต่ถ้าอีกขี้แตกแน่เลย
ใส่ผักกระเริ่มบาดนี่
มันใส่ผักหมด
มีไผ่โป้ไผ่โป้
ไปโคกย
ซาเนี่ย
มีมีอยู่
ใส่เข้าไปนะครับ
พี่มีไม่พูดดีหลายอย่างเลย
อืม
ไปโป้
ฮะ ก็ใส่เครื่องเทศเข้าไปครับใส่ผักใส่เครื่องเคียงอืมประมาณนี้นะครับ ต้นหอมผักชีผักสะระเนีย
ไม่มีอึ้งเลย
นี่ลูกโดดซอย
พรุ่งนี้ไม่ไปครับผมไม่ไปทำงานนะผม
นี่ จะถ่ายเห็นพุงพี่มากนะ
คาเมลอยู่คาเมล
แมวไว้อยู่เนี่ย
ไม่เป็นไร
เป็นไงโอเคป่ะหน้าตา
พอเดี๋ยวพอเดี๋ยวจะค้นดูมันเป็นป้นเลยโอ้ยค้นดูปะเนี่ย
บ่
อืม
ไปกันละถ่าย โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวรอดู ต่อไปก็จะมีตำถั่วครับผม แล้วก็ต้มปลาครับนู่นหันหันหันไปหาลูกพี่เลย
ไทยหนาไทยหนาได้ไหม
ต้มปลาครับต้มปลา
ลูกพี่ต้มปลาอยู่อืม
กำลังทำการลงหม้อครับ
อืม อืม
ไม่ดีก็
แซ่บหรอบ่นี่
แซ่บแซ่บ
อ๋อ
ตอนเฮ็ดจมจนนี่ก็ขี้แตกแล้ววันนี้ผู้อื่นไปไปเฮ็ดงานกันนะ
อ๋อ เอามันส้มจนบ่นี่
ส้มแล้ว
อ๋อ
เฮ็ดคือจะคนเมาสิอยู่นี่
เมาอีหลี
เมาหน้าตาคือบ่คนเมาเลย
อืมแซ่บเว้ย
คือกับ
แซ่บว่ะ
มาปัญหาเลยค่าโคกเว้ย
แก
แต่ว่า
ตำทั่วค่าโคกเว้ย
บ่เผ็ดว่ะ โดนโดนเราเผ็ดเลย
ตำเลยค่า
เอาละครับพี่น้องทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้วครับ ตำส้มตำทั่ว
โอ้ยกับแก้มเต็มเลยว่ะ
ต้มปลา
มามามา
ลาบปลา
ขาดกันแล้ววะ
ปิ้ง
ขาด
ขาดแต่เหล้าวะเนี่ย
ปลาครับ
ก็จบแล้วเนี่ย
อืม
เอาไปเปิดไว้ไหม
ตำทงตำถั่วโอ้โห
เปิดมา หมูเปิดมา
มีมีผักครับผมผักก็มีนะครับเด้อ
เปิดมา มีซี่ไหม
มีแตงมีพริกลูกโดดเนาะ
รีซี่เลยเหรอ
มีซีซี่อยู่
นี่ ผักกระแยงต้นหอมผักกัด
เอาล่ะ
โอเคครับผมมาพี่น้อง
เอาล่ะ เอาว่าคนละครึ่ง
เสียบๆน้ำกันครับ
จะขอชวนกินเรียซี่เฉยอะ
อืม
ทำไมผมใช้คนละครึ่งไม่ได้
อ่ะมาดิพี่น้องเข้าได้เวลาแล้วไป
จั่ว
เอาล่าไหมล่าพี่ล่าน้องไหมนรวิทย์
ได้ตัวไปไง เสียบหน่อย
อ่ะ ว่าวน้ำเนี้ย
เอาเอาเฮียงจวดด้วย
อืม
เอาเฮีย
เอาโอ้ยเสียบหมูไหมเฮ้ย
นี่บางนี่แหละ สแต็กก็อิ่มอ่ะ
บ๊ายบายครับหิวข้าวกินหน่อยเด้อครับ
เออ ว่าครับ เออ
กินดูแล้วไม่อยาก
ได้กินข้าวบนมือครับ
เออ นี่ครับกระชิบไปกันแล้วครับนี่ผม ทีมงานครับผม
หิวข้าวครับพี่น้อง
ไปเอาโซล่าสวัสดี
อ่ะ
ไปก่อนเด้อ
ครับ
กินข้าวครับ
ไป
อ่า
สวัสดีครับ
ต้องเสีย
เชฟหน่อยครับ หมูครับหมูโอ้ยหมูหิวเข่าครับผม
เอา บ๊ายบายครับ
เออครับผมโอเคครับผมพี่น้อง
คลิปหน้าติดต่อกันไหมครับ
คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่แหละครับเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวกินน้ำก่อน
ฮะ ผมแม่นแล้วดิ
เบิดมือเพราะถ้าได้กินข้าวกันครับผม
ว่าท่านเหมือนขวดใหญ่อยู่ดิ
เอาติล่ะ
ว่า
เอ่อ
มาติล่ะ
ฝาก ชอบก็
งานนี้แหละจะพัก
ฮะ
ครับ
ไปแล้วเลยไปแล้วหายไปเลย
ตามนั้นนะครับ ฝากกะ คันชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวหมีกับทีมงานนำครับผมเพื่อเป็นกำลังใจ ในเหตุคลิปใหม่ๆที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับผม
เอาตัวได้ นั่งนั่ง นั่งก่อน นั่งกินเลย
โอเคครับผมสวัสดีคร
นั่งกับพี่หมูเลย
ช่วยช่วยัช่วยช่วย
บ
ไอ้พ่อใหญ่
เอากินครับกิน
เอาไม่เอา
เอาคือว่าเปิด
กินกินกิน
พี่หมูกินอะไร
ขวดหนึ่งเลยตัว
กินกินกินโอ้ยลืมกล้องเข่าไหมเอา
เอาไม่
นี่กล้องเข่าโอ
กิน้ข้าวเลยดีเซล
ยกิน
ไปยกให้พี่หมูเลย
โซดา
กินกินสลากิน
ไปเอาไหมเนี่ย
พี่หมู จัด
ของเจ้าเนี่ย
เฮ้ย
เปิดก่อนเลย
ของเจ้าเลย
ก็ไปเอามาดี
กินเลยกินเลยสลากินเลย
ไปเอามาแต้มเดียวอ่ะ
อืมกินข้าวเลยเอา
กินเขาเลย
ได้เวลากินข้าวแล้วกินเลยครับ
อิ่มไปเลย
เอาน้ำดิติดท่อดิ
เต็มที่เลยครับน้ำเฮากะมี่ครับนี่
เปิดตัว ไอ้เปิดตาเปิดดิ
เอาแมนกินน้ำเนาะ
อ๋อ อืมเอากินกินหมูกินเออตำบักทั่วเป็นยังไงแซ่บบ่ สุดยอดครับผม
อืมครับ
หิวเขาว่าเบิดมือ
แมน
กองเข่ากันหนึ่งมันมามันห้อนได้นั่น
จำเขาอะ
แล้วก็มายกก่อนยกก่อนนะ
อืม
ยกจังเลย
ยกก่อนนะ
อืม
อุตส่าห์จ้างอยู่ดิ
โซล่าเป็นไงครับโซล่าอร่อยไหมครับ
ดำเลย
เรียบร้อยครับอร่อย
โมแมนดิยัง
โอ้สุดยอดครับ
มากครับ
ขาวอยู่
ผมโซล่าบอกสุดยอดครับ
เอาน้ำก่อนตัวผู้เอาผู้โส
อืม โอ้สุล่าฮะ อืม
ดำเลยน้อง
กับของห้อง
ดำเลย
เอาที่เอาของห้องไปเลย
โอเคครับผม
เฮ้ยอย่าปล่อยเดี๋ยวผม
เดี๋ยวขอไปกินน้ำ
กระดกเลยไม่เป็นไร
ทีมงานครับผมเดี๋ยวว่าท่านครับผม
อืม
สวัสดีครับ
ครับ
มาครับพี่น้องกินข้าวแล้วกันครับ
เดี๋ยวก็ผูกตายแล้วว่ากูร้อนเลยนะ
นี่พี่มีต้องว่าอยู่ฝั่งนี้เปล่า
ไม่เอานะ
มีลาบปงลาบปลาเนี่ยกินข้าวด้วยกันครับพี่น้องตำบักทั่วกับมี่ครับแซ่บครับผม
ไงพี่
มาด้วยครับ
จำไหม
แล้วมีกลิ่นผักไอ้นั่นเยอะจัง
ผักอะไรผักกระแยง
ครับแซ่บครับ
เอ้ยนั่นแหละของอร่อย
หอมผักกันย่างเลย
อืม แจ่มเลย
ต้มปลาครับพี่น้อง
กำลังกินให้หมดวะ
อืมเค็มหมด
เนี่ยโยนไม่ได้
ต้มปลาสดๆร้อนๆนะครับ อืม
ไหนต้มแซ่บนี่เหรอ
แซ่บครับ
มันไม่จำอะไรวันนี้ทำไมไม่กิน
เนี่ย
สดเลยสด
กัน
ข้าวเหนียว
หัวอาจจะยุ่งๆหน่อยวันนี้
จำเลยจังหน่อย
เหงื่อออกเหงื่อออกเยอะ
เฮ้ย
เหนื่อยเหนื่อย
ลาบปลาครับ
มันเปรี้ยวอ่ะต้มแซ่บ
หืม
ต้มแซ่บมันเปรี้ยวอ่ะ
ไม่เปรี้ยวอ่ะ
เออนี่แหละ
เอาตัวเธอก็เปรี้ยวแหละ
ฮะ
เปรี้ยว
เปรี้ยวไม่ไม่เปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยว
ลาบปลาครับผม
มันแก่ไทยไปเที่ยวต่างประเทศแล้ว
ฮะ
หยุดแม่เครื่องเดือนอ่ะ
แซ่บครับ
ผ่านบ้านข่อยเด้
ใช่ป่ะ นี่นี่มีเชี่ยวมันพาไป
เนี่ยผ่าน ผ่านหน้าบ้านข่อยเด้
มาครับมา กินข้าวด้วยกันครับ
เออ
ใช่ป่ะ หยุดแม่งครึ่งเดือน
บ่ได้อยู่ยโสเลยเด้
แม่บอก
เออ
อืม
อยู่วังเจ้าเลยเด้
ไม่เขาเรียกว่าผักอะไรเนี่ยของเดินเหรอ
ผักกระแยง
กินแน่
อืม
อืม
นี่หอมเปย์
เขาบอก
ฮะหอมเปย์
เขาบอกเราคนสักได้กินไม่ได้
ฮะ
อะ
เราคนสักได้กินไม่ได้
กินอะไรไม่ได้
ทำไม
มันเป็นยาแก้
ก้อยปลาครับ
คนสักลายเหมือน
ไม่เกี่ยวแล้วมันไม่ใช่ผักเลื้อยคลาน
ที่บ้านเราอ่ะ
อืม
มันมันได้
ยก
อะไรล้มขึ้นนะ
ก็ครับ
อืม
อืม
เป็นปุ๊บปุ๊บกันนะ
ไอ้เนี่ยนะ เนี่ยนะ
ไม่ใช่ตัวนี้ผักเดินเขาเรียกว่า
สดต้มปลาด้วยนะลองข้อครับ
เฮ้ย ผักเลื่อยข้านแล้วพยินหมู
มัน
อืม
ผักกระแยงนี่
ไม่ได้เลื้อยคลานได้ เลื้อยคลานมาได้อยู่ในน้ำเป็นต้นซื้อ
เออกันนั่นแหละ
เสร็จแล้ว
ยอดครับผม
นั่นแหละ
แต่อย่างนั้นมึงก็กินในนี้ไม่ได้ดิ
มันให้กินได้นี่นี่กูไม่ได้ดูเนี่ย
ไปไปโป๊ะ
นะ
ไปโป๊ะน่ะ
เอามามา
มันมันผักเลื้อยคลานเหมือนกันเนี่ย
คนสั่งร้าน
มันก็กินไม่ได้
คนสั่งร้านเต็มตัวกินนี่ไม่ได้
มากินบ่
อืม
อืมแซ่บอยู่
เดี๋ยวว่า
ขึ้นเลยเนาะ
อืม
อืมมันมีก็
เออสร้างมันเถอะ
จำทั่วก็มี
ถือเลยมันหนัก
อืม
ถือ
เอออย่าไปถือโซล่า
อืม
เชื่อเลย
หนัก
จำคุยมือ
แล้วเรากินได้ทุกอย่างเลยเหรอ
อืม
ตำทั่วอยู่
ยกขาแบกขาได้
อืม
ได้หมดครับ
ได้หมด
ลาบปลา
สุดยอดแล้ว
ได้หมด
ได้ปะ
หวานแหละครับ
ฮะ
หวาน
หวานป่ะ
อืมนั่นเนาะไอ้มาหวานเลย
บ่ แสดงว่าเจ้าก็ข่อยกินหวานนี่นี่
อืม
อันนี้แซ่บ
บอกว่า
พอดี
แซ่บเลย
นี่น้ำตาลลดเลยดิไม่ค่อยกินหวาน
บ่ เท่าไรน้ำตาลลดเท่าไหร่
กินเข้มร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งข่อยร้อยเจ็ดห่างกันเจ็ดหนึ่ง
อืม
ปีแล้วร้อยแปด
บ่
ปีก้อนเลยร้อยเท่าไหร่ ปีก้อนเท่าไหร่วะ
มันเปรี้ยวอ่ะ
โอเคครับ
ปีละร้อยหนึ่ง พยายาม
สำเนียงครับ
เราไปถึง
พยายามจะกินกาแฟส่ง
ขอตัวกินครับ
เห็นเห็นอ้วน
กาแฟทงได้
เห็น
ขอตัวกินก่อน
กิน ซุมื้อ
กาแฟดำ
ครับผม
นี้กินกินมื้อละห่อเด้
กาแฟดำอ่ะ
เห็นอ้วนๆอย่างสี่มาถึงร้อยนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อครับผม
หกจุดแปด
หืม
ฮะ
เอียง